อืม
ยิ้มไม่หาว
อังคือ อังคือ อังคือครับ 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 ไม่ยิ้มกับหมามาแล้วเหรอ หืม เมื่อกี้ยังยิ้มอยู่เลยนะ อังคือครับ หืม น้องพูสองเดือนกับอีกหกวันแล้ว ตอนนี้น้ำหนักน่าจะอยู่ที่ประมาณหกโลเจ็ด ยังไม่ถึงเจ็ดโลหรอกเนาะ เนอะ อังคือครับ น้องภูครับ ยังไม่ถึงเจ็ดโลหรอกเนอะหมามายังอุ้มไหวนะ ใช่ปะ อังคือครับ <laughs> อังคือครับ ยิ้มให้หน่อยสิ ยิ้มไหม อังคือครับ